ตาแฉะแม่ป้ายยา แม่ป้ายยาให้หนู ยายายา เทอร่า ไมซินแม่ป้ายยาให้หนูนี่ตาแฉะแฉะนะทุกคน อันนี้คือแม่ป้ายยาให้นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเช็ด น้ำตาน้องก็จะไหลออกมาแบบ อืมตะกี้แหม่มก็เลยใช้ <coughs> ผ้าชุบน้ำอุ่นนะใช้สำลีชุบน้ำอุ่นเช็ดแล้วแหม่มก็เลยใช้ยาป้ายเออน้องเจ็บตาไหมลูกน้ำน้ำตาไหลข้างหนึ่งอ่ะ เออ อันนี้คือ อ่า แฉะแฉะแบบนี้คือป้ายยาอยู่นะ เออ เป็นไรลูก อืม อันนี้คือ แม่ทอดปลาทูสองเข่งน้องกินอิ่มแล้ว หลับตาเอากินอิ่มแล้ว หลับตาเพราะว่าป้ายยามันจะเป็นยาแบบขี้ผึ้งอะเนาะ ป้ายแล้วก็เลยจะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึง อ่า เดี๋ยวน้องก็หายลูก งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเราไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ให้ยาตัวนี้มา แม่ก็เลยซื้อไว้อยู่ในตู้เย็น แม่ไปให้ไปให้หนูเดี๋ยวหนูก็หายครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวใช้ใช้หายครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ครับ อืม เดี๋ยวหายครับ